เป็น ชาวบ้านที่ป่วยนิดป่วยหน่อย
คนเราก็ต้องมีเจ็บป่วยกันบ้าง
ใช่ใช่เป็นธรรมดาครับผม
อาการกำเริบบ่อยไหม
แล้วแต่คืนถ้าคืนนั้นโดนอะไรนิดหน่อยอ่ะอีกคืนกำเริบเลย หัวเราะอะไรครับ
ขำมาก
ไปนั่งชี้กำแพงไป
เฮ้ยโอเคครับทุกคนหลับตาทุกคนหลับตาเราจะไปอย่างรวดเร็วนะครับขอทีมหมาป่าครับผมทีมหมาป่าลืมตาขึ้นมา ทีมหมาป่าจะฆ่าใครดีครับในคืนนี้ แม่หมอครับแม่หมอลืมตาขึ้นมาต้องการจะขับไล่ใครในวันพรุ่งนี้ดีครับ และทุกคนลืมตาขึ้นมาพร้อมกันใน3 2 1ครับผม เช้าวันนี้มีคนโดนขับไล่ครับผม ซึ่งคนที่โดนขับไล่คือ พี่อิงครับ
ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาขึ้นไฮไลท์แน่เลย
แต่ต้องไฮไลท์
เฮ้ยไม่ใช่ผมจริงๆเฮ้ยไม่ใช่ผม
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเมื่อคืนมีคนตายครับซึ่งคือพี่สมัคร
เฮ้ย อิงทำหน้าตาน่าสงสารหน่อยหมักได้เละๆหน่อย
แม่หมอก็คือสรุปมึงเป็นคนไล่อิงจริงด้วย
ไอ้เนี่ยไฮไลท์ขึ้นมาอีกซ้อนมาอีก
ไม่ต้องดูแล้วคลิปจริงมีแต่ไฮไลท์แม่